สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจำวันเสาร์ที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เรามาดูรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมาเมื่อวานก่อนนะคะ เมื่อวานนี้ภาคเหนือของเราค่ะ ก็มีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ และสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบเช้านี้ในภาคเหนือค่ะ ก็วัดได้ที่ สิบหกจุดเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านค่ะ และสำหรับพื้นที่บริเวณยอดดอยนะคะ ก็มีอากาศหนาวถึงหนาวจัดค่ะ และพบน้ำค้างแข็งที่เกิดขึ้นเล็กน้อยนะคะ โดยที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดที่ยอดดอยเช้านี้ค่ะ วัดได้ที่ หก องศาเซลเซียสค่ะ ที่ดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และสำหรับสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้ค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนค่ะ ได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศจีนตอนใต้แล้ว ซึ่งคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ในวันนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะก็จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือของเราในระยะต่อไปค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะ ก็จะทำให้ภาคเหนือของเรามีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้าค่ะ จึงขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาดูลักษณะอากาศที่เราคาดหมายอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ากันนะคะ โดยที่ภาคเหนือตอนบนค่ะ อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าค่ะ คาดการณ์อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับยอดดอยค่ะ อากาศหนาวถึงหนาวจัดค่ะ และอาจจะมีน้ำค้างแข็งในบางแห่งค่ะ โดยที่คาดการณ์อุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยอยู่ที่ หกถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ลมยังคงเป็นลมตะวันออกความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และภาคเหนือตอนล่างค่ะ มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าค่ะ คาดการณ์อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส สำหรับยอดดอยค่ะ คาดการณ์อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสามถึงสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ลมเป็นลมตะวันออกความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และสุดท้ายนี้ค่ะ ภาคเหนือของเราก็ยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกในช่วงเช้านะคะ สำหรับบริเวณยอดดอยค่ะ ก็ยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดค่ะ และอาจจะมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้บางแห่งด้วย จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องค่ะ รักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเอาไว้ด้วยค่ะ และระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกเอาไว้ด้วยนะคะ และถ้าหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามได้กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือค่ะ ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หรือทางเว็บไซต์และ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาที่ขึ้นได้ตามหน้าจอนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน